ครับต่อไปก็จะเป็นการตอนต้นไม้ที่มีแก่นนะครับ วันนี้เราก็จะสาธิตการตอนสะเดาดำนะครับสะเดาดำซึ่ง เขาบอกว่ามันจะมีสรรพคุณก็คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะครับ อันการตอนต้นไม้ที่มีแก่นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ กรรไกรที่จะตอนกิ่งน้ำยาเร่งรากนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกกิ่งนะครับ ว่ากิ่งที่จะตอนได้เนี่ย นะครับ ก็คือจะต้องเป็นกิ่งที่มีอายุพอสมควรนะครับ อย่างเงี้ย นะฮะ คือมีลายสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลายที่เราเห็นได้ชัด นะแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะอ่อนเกินไป นะครับโดยเฉพาะ สะเดาดำเนี่ยจะตอนยากกว่าสะเดาทั่วๆไป เราควรจะต้องเลือกกิ่งที่แก่สักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ การตอนนะครับ เราก็เริ่มจากการคว้านกิ่ง นะครับ คว้านกิ่ง ให้มันมี รอยแผลสองแผลให้ห่างกันประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกรรไกรอันเนี้ยเขาทำไว้ตอนเฉพาะนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวนะครับ ที่จะไปรูดเอาเปลือกออก หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่ชำนาญ นะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีขูดเนื้อเยื่อมัน นะครับ การขูดตัดเนื้อเยื่อตรงนี้ก็คือเป็นการตัดท่ออาหารนะครับ เพื่อไม่ให้มันส่งอาหารกลับได้ พอมันส่งกลับอาหารกลับไม่ได้ มันถึงจะเกิดรากได้นะครับ เราก็จะมีการขูด นะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วเราจะใช้กรรไกรอันนี้ก็ได้นะฮะอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็คือ ก็คอก็จะขาดหมด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ทา อันการทาน้ำยาเร่งรากเนี่ยนะเราทาเฉพาะด้านบนก็พอนะฮะเพราะบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ทำให้เกิดรากนะครับ ทาแต่ด้านบนก็พอไม่ต้องไปทาทั้งอัน เพราะว่ามันจะเปลืองโดยใช่เหตุนะครับ รากจะเกิดเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตุ้ม ขุยมะพร้าวมาผ่าเข้า นะครับ แล้วก็แหวก แล้วก็หุ้มเข้าไป นะครับ หุ้มให้มิดนะฮะหุ้มแผลให้มิดนะครับ แล้วก็ผูกเชือกซะ ก็พยายามผูกให้แน่นนะฮะเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะฮะเพราะถ้าการเคลื่อนถ้ามันเคลื่อนได้เนี่ย มันจะทำให้รากที่ออกมาเนี่ยขาดได้นะครับ เราก็พยายามผูกให้แน่น มัดให้แน่นๆ นะครับ อันนี้คือการตอนในฤดูกาลปกติ นะครับ ทีนี้มันก็มีข้อพิเศษตรงที่ว่า ช่วงหน้าหนาวเนี่ย เขาจะไม่ตอนกิ่งกันเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะตอนและออกรากยาก สาเหตุที่หน้าหนาวตอนและออกรากยากก็เกิดจากสองสามสาเหตุคือหนึ่งเนี่ย ช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้นไม้มันพยายามจะพักต้น นะครับ ข้อที่2ก็คือตุ่มเนี่ยหรือขุยมะพร้าวที่ใส่ไว้เนี่ยมันจะแห้งเร็วนะครับและในหน้าหนาวเนี่ยกลางวันแดดจะร้อนมากจะเผาขุยมะพร้าวตรงเนี้ยทำให้เกิด ตุ่มพวกเนี้ยจะแห้งเร็วกว่าปกติ เร็วกว่าหน้าอื่นนะครับอันคนก็เลยจะไม่ตอนกัน วิธีการตอนของเราเนี่ยก็สามารถจะทำให้ตอนในหน้าหนาวได้โดยเรามีตัวช่วยนะครับตัวช่วยก็คือว่าถ้าในหน้าหนาวเนี่ยนะครับ เราก็หาถุงพลาสติกนะครับกับถุงดำมานะครับเสร็จแล้วเราก็หุ้มเพิ่มเข้าไป นะครับ การที่เราเอาถุงพลาสติก มาหุ้มเพิ่มเนี่ยเพื่อลดการคายน้ำ นะครับ เราก็ตัดถุงพลาสติกเพื่อให้มันแผ่ออก นะครับเสร็จแล้วเราก็หุ้มทับรอยเปลือก ที่ตะกี้นี้เราหุ้มผ่าไว้เนี่ยเพื่อน้ำมันจะได้ระเหยไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็เอาเชือกนะครับ เอาเชือกเนี่ยพันไว้ นะครับ อันนี้มันก็จะระเหยน้ำไม่ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาถุงดำหุ้มใช้อีกชั้นหนึ่งที่เราต้องเอาถุงดำหุ้มอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเพราะว่ากันแดดเผานะฮะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยกลางวันเนี่ยแดดจะแรงมาก ที่ต้นไม้ส่วนใหญ่หรือไม้ผลบางชนิดก็จะเป็นเกิดอาการแดดเผาหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าซันเบิร์นนะฮะ งั้นเราก็จะผ่าถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เชือกมัด แล้วก็หุ้มแล้วก็มัดเอาไว้ มัดพออยู่ก็พอนะฮะไม่ต้องมัดแน่นมาก นะครับมัดเพื่อไม่ให้มันหลุดคอ นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะลดการคายน้ำของตุ่ม ลดการแดดเผาของแดดนะครับ แล้วยังช่วยทำให้กิ่งที่อยู่ข้างในที่เราฟันไว้เนี่ยเกิดความอบอุ่นในหน้าหนาว ก็จะทำให้แตกรากได้ในหน้าหนาวอันคนอื่นเนี่ยเกษตรกรโดยทั่วไปก็จะไม่มีการตอนกิ่งในหน้าหนาว แต่เราสามารถตอนกิ่งในหน้าหนาวและให้ออกรากได้ โดยการช่วยมัน ก็วิธีการนี้ก็จะทำให้เรามีกิ่งขายในช่วงที่คนอื่นไม่มีนะครับ ลองเอาไปใช้กันดู ขอบคุณครับ